วันนี้ครับพีชอีทแหลกจะพามาแหวกก๋วยเตี๋ยวกากหมูในย่านนวลจันทร์ครับนี่คือชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะนวลจันทร์22 เองนะครับชายสี่ที่นี่นะครับเขาให้กากหมูเยอะมากๆครับที่อื่นนะผมไม่รู้นะครับแต่ที่นี่นะกากหมูเยอะจริง ๆ ครับ เมนูแรกครับบะหมี่เกี๊ยวแห้งครับเส้นบะหมี่เนี่ยลวกมาเหนียวนุ่มพอดีครับคลุกเคล้ากับเครื่องและหมูแดงหอมหวานนะฮะเจอกากหมูกรอบๆครับล้นชามครับกินคำแรกคือโคตรฟินเลยนะครับเมนูต่อมาครับบะหมี่เกี๊ยวแห้งยำครับเพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยน้ำยำเข้มข้นแบบหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยครับกลมกล่อมได้รสชาติจัดจ้านแบบเต็มสูบครับผมเมนูต่อไปครับมีน้ำหมูแดงครับน้ำซุปหวานกระดูกหมูครับเค็มพอดีครับเสิร์ฟพร้อมกับเส้นหมี่นะครับและหมูแดงนุ่มๆครับเติมความอร่อยได้แบบลงตัวสุดๆนะฮะส่วนใครอยากเพิ่มกากหมูก็จัดไปเลยครับกากหมูในชามนะครับบวกอีก15 บาทเองฮะหรือสั่งแยกในจานก็บวกอีก30 บาทนะครับผมพิกัดนะครับอยู่นวลจันทร์22ครับ 11:30 นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินของอร่อยๆอีกแน่นอนครับผม